เดี๋ยว นี่ อันนี้ เอา เช็ดรถ ไผซื้อหุ่นมาเลย เป็นหยังดิ ฮะ เอาไห้เลย บ่ฮู้ สบายดีเด้อยาย
โอ้ย สบายดี
สวัสดีสลากครับ โดย มา
เอาอันนี้ไป
อันนี้เอาไปนำเด้อ ไปใส่นี่ นั่นแหละ
เอาอันนี้ไป จะมีผมก็ยังบ่ได้ดีเด้
โอ้ พ่อแม่พี่น้องมา <laughs> พ่อแม่พี่น้องมาเลย สมูแหละ จัง เดี๋ยวสลาสิเอาเข้าไปแต่งอยู่ในเนาะ รีบเอากระเจี๊ยบมาหน่อยดิ อยู่นั่นนะลูก สบายดีโม เฮาบ่ได้กวดบ่ เอาไปเพิ่มคนนี้ โดยเนาะ มื้อนี้ก็มื้องามยามดีเนาะพี่น้อง ทางสลากก็ซื้อ อันอิหยังก็เอิ้นพันเว้งไงเนาะ มาเฮ็ดพาขวัญ เพราะว่าถ้าว่าเฮาสิไปให้เพิ่นอันนั้นให้มันก็แพงเนาะยาย
โอ้ เนาะ
โดย เงินละ เปิดประตูมันเลย บ่เปิดประตูมันมืด อยู่เฮือนยายอุตสา เมื่อคืนนี้ก็อยู่ <laughs> 8 โมง 8 โมงบ่ยายเมื่อคืนนี้ 8 โมงสิ 9 โมงแล้วเนาะ ไปฮอดก็พอดีฝนทำหัว ออกไปจากนี่หันฝนตกบ้านธาตุฮะ เกาะไว้เผื่อลมมา ป้าหน่อไม้คักเนาะ นอกมาที่ นอกพี่ได้ยายเนาะ อันหาออกมานอกพี่ พาขวัญค่ะ เดี๋ยวสละทีนะก็แป๊บนึง สบายดีปะล่ะ สบายดีเด้อ แม่ป้า บ่สบายปานใดจักหน่อย ตอนนี้ก็มีแต่ให้เราไปแม่ไปสอนแม่ลูก อันผู้มันนอนลงแล้วก็เอาปกเอาหมอนออก ไอ้ไว้มุ้นเนี่ย แล้วก็ผ้าห่มเอาออกจากศพอันหนึ่ง เอาปูแล้ว เพราะว่าเวลาหมอเพิ่นมาเพิ่นสิได้นอนอันนั้นเด้ บ่มีการพาเนาะ
อันนี้ก็ปังนี่เนาะ
ใส่ไม่ได้ อันนี้มันนี่นั่นน่ะ นั่นน่ะ
ต
อนนี้เดี๋ยวกำลังแต่งใหม่ของพี่น้อย
ไปแค่ลาย
นี่เนาะ ถ้าเรียกกับเป็นหยังเนาะ ถ้าแบบบ่พอนี่ อันนั้น
บ่พอหรือ
ไม่ได้เจ้าอย่างลูกซื้อมานะ บอกเลย
บ่พอ เอาอันนี้ใส่ก่อน
แต่ตอนนั้นก็เท่าไหร่
แม่น
เปิดยังมีพวกคนซื้อมาว่านี่ก็เราขาว
โอ้ยแห้ง
เปิดไปเอาขนาดแล้วนี่ไม่ดีผมเนอะที่เขา
น้ำพร้อมเด้อไปแม่โมไปแม่โมไปเอาน้ำมันยังมาเก็บกันตั้ง เอาคือบอกเขามาเมื่อกี้
ลืม
อ๋อ หืม ได้มา จะพามาบ่ลูก จะพาพ่อหมอมาบ่ เดี๋ยวพอดีเพิ่นมาแล้วมาเบิ่งน้ำ เชิญเพิ่นเข้ามาเลย ทำอย่างกับฉันเป็นเจ้าของบ้านเลยเนาะ พูดไม่คิดเนาะ
เลยเอา เจ้าคุณข้างเลย
เชิญเราเข้ามาไหมลูก เชิญเด้อเชิญมาพอดีเลยมาจัดแจงสอนมาบอกวิธีนี่ได้เลย ถามเข้ามาบ่ มาพอ ใส่ โอ้ยพ่อบอกแกร้ายแบบนั้น เอา ฟัง ยายเอ้ยร้ายคนแล้วมีแต่ว่า
เอาไปไว้
เอาไปไว้ก่อน
ใส่หมดเนาะเป็นคนมาอีกนะ เอาไปเลย เอาใส่ไว้นี่ เดี๋ยวไปเลย ป้าเอาไปเลย หลาย
ตั้งไว้ที่ทึกเหรอ
ทางนี้มันรอบๆเนาะหอมมาได้
เอาหอม
ตั้งห้องเอาน้ำมาพร้อมได้กินน้ำกินเอา อันนี้เห็นมันร้ายคนแล้วเอาแบบรวมๆผสมกันเลย ไพ่บัดนี้ไพ่สิอ่านต่ออันนี้ก็ถามพมบัดนี้
เพิ่นเนาะอันลุงน้อย
ถาม ลุงน้อย
ลุงน้อยไปแล้วนะ
เอาบ่ผัดได้ค่ะ บ่ผัดไปมาบัดนี้
บ่แล้วคนไปหาแรงมันมีเกิดเมียสองตัวไปนะเขาไปละเก่าวันละเขาไม่อยู่เรือนนี่แหละ
มานั่งทางนี้สิ
ไปนั่ง
นั่นเด้เราถามแบบเอาบ่เขาจะตอบหามีแต่แต่งคันให้เพิ่น เราสิหามาแล้วแต่เรามาไปเลย ถามบ่แทนบอก หายาย
ฮะ
จะได้ยินบ่บอกกับเจ้า
ยัง
เราถามเขาเมียเราถามมื้อเช้านี่ว่าเอาบ่คนที่ว่าอย่างก็ถามหมอเวลาสิกินอย่างเงี้ยนะ
เอาก็เอา
ได้แต่งคันให้เพิ่นคันหาต่างหากอีก แล้วแต่ที่เห็นในนั้นสถานเนาะ ເພາະວ່າບໍ່ມີເດ້.
ບໍ່ມີ ຄືລູກນ້ອຍກໍມີຫຍັງ ມີບໍ່ ບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງເນາະ ຜູກແຂນຊື່ບໍ່ ອັນລູກນ້ອຍນະເນາະ. ອັນນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງບໍ່.
ເອົາ ກໍມີຄົນຮ້ອງ ມີຄົນຖາມຫັ້ນແຫຼະ ຖາມ ຈະຍ່າງອ້ອມເຮືອນສາມຮອບແລ້ວກໍມີຄົນຖາມເດ້ ຫຼືວ່າໃຫຍ່ສາມໂມເວົ້າບໍ່?
ບໍ່ເປັນແຫຼະ.
ບໍ່ເປັນດອກ ເວົ້າບໍ່ເປັນດອກ.
ບໍ່ເປັນ ຈະໄປພາເຂີນໆເດ້ ເປັນໄປບໍ່ໄດ້.
ເອົາມາໃຫ້ດອກໄມ້.
ໃສ່ເຕັມ
ແລ້ວເພິ່ນເອົານຳເທົ່າໃດຊະ ຖ້າໃຫ້ເພິ່ນມາ? ອັນຄົນທີ່ວ່າຮ້ອງຖາມແຫຼະ.
ເອີ
ໃຫ້ເພິ່ນມາເນາະ.
ມາ
ມາເລີຍ ໃຫ້ເພິ່ນ ເອີ ໂນ ລົດຂ້ອຍເບກບໍ່ມີ ບ້ານນີ້ກໍໂສ້ຕົກ. ເມື່ອວານນີ້ກໍໄດ້ຖາມລາວວ່າໂສ້ຕົກ.
ອັນນີ້ຈະໄປໄວ້
ຈະບອກໃຫ້ເພິ່ນມາໄດ້ບໍ່ຊະ?
ໄວ້ນີ້ເລີຍ.
ເນາະ.
ບໍ່ ຄັນວ່າ
ເອົາຊັ້ນ
ກັບຂຶ້ນມາ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ມາ ມາ ມາກັນຍັງ?
ລົດຈັກລາວຂີ່ລົດຈັກ.
ໂອ້
ໄປອັນ ອ້າຍໝໍພອນນະ ເພິ່ນຈະເອົາເຂົ້າມາຄົນຍາຍກັນເດ້.
ເອົ້າ ເອີ ນີ້ເດ້ ໂອ້ຍ ແຕ່ວ່າຖົງພາຍຕິພໍ່ໝໍ?
ຮະ?
ຖົງພາຍບໍ່ມີ.
ເອີ ນີ້ເດ້ ເອົາຖົງກ່ອນກໍໄດ້.
ໂດຍ ເອົາ
ມັນຈະໄດ້ກ່ອນ.
ອັນ ງາວນີ້ລະບໍ່?
ນີ້ບໍ່ງາວ
ງາວແບບໃດງາວ?
ອ້າວ ງາວບໍ່ມີ.
ງາວກໍມີ ມີດຍາວໆກໍໄດ້ດອກ ກໍໄດ້ຖືເອົາມີດມັນເລີຍ.
ກີ້ ອັນນີ້ກໍພໍ່ແກ້ວໄປເອົາໄປ
ຍາວກໍໄດ້ດອກ ຖືເອົາມີດມັນບັດມັນແຫ່
ຢູ່ລຸ່ມບໍ່ໄດ້ລູກ ຄ່ະ.
ຮະ?
ບໍ່ໄດ້ເດ້ຜ້າ.
ຕ້ອງເອົາແບບດາບຫັ້ນເດ້ ແບບດາບ.
ນີ້ງາວ.
ຮະ?
ມີຜ້າ
ມີດນະ ມີດ
ມີດໄດ້ນີ້.
ເອີ ມີດດາບຍາວເດ້ ມີດນັ້ນແຫຼະ ມີດພໍ່ແກ້ວ.
ໃສ່ໃນນີ້ ນີ້
ໃສ່ ອັນນີ້ໃສ່ຕ່າງຫາກໜ້ອຍເນາະ ເຕັມເນາະ
ເຕັມແລ້ວ. ທີ່ຈິງໝາກໄມ້ເກົ້າຢ່າງນີ້ຕ້ອງເປັນແບບຊ່ອໄປເລີຍເນາະ ເປັນແບບຊ່ອທີ່ວ່ານີ້ຕັ້ງຕ່າງຫາກເລີຍ.
ແມ່ນ ຕັ້ງຕ່າງຫາກເປັນຊານເນາະ.
ເອີ ເອົາກະຊາມ ກະຊາມ ເອົາຂັນກໍໄດ້ມາ ເອົາຂັນກໍໄດ້.
ບໍ່ໄດ້
ນີ້ດິ ພາຍ
ເອີ ແມ່ນ ເພິ່ນກໍຕ່າງຫາກກັບເພິ່ນເນາະ ເພາະວ່າເຕັມແລ້ວເນາະ ເຫຼືອແລ້ວ.
ເອົາມາຖົງມາໃສ່ດອກໄມ້.
ເອີ ຂັນກໍໄດ້ຕ່າງຫາກ.
ທີ່ຈິງເຈົ້າຢ່າເພິ່ງແກະກ່ອນກໍໄດ້ ເອີ
ບໍ່ເຫັນ
ບໍ່ມີສາມນັ້ນ.
ເອົາໄປໄວ້ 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 ພໍແລ້ວ ເອົາໄປໄວ້
ເອົາ ພໍ່ໝໍບໍ່ມີບໍ່? ບໍ່ ຂອງພໍ່ໝໍບໍ່ມີບໍ່?
ເອົາໄປໄວ້ລູກ
ອັນຍາວຫັ້ນແຫຼະ ດາບຫັ້ນແຫຼະ ມີດ.
ເອີ ມີຢູ່ນະ ຢູ່ເຮືອນ.
ນັ້ນແຫຼະ ພໍດີຈະໄປຫາເພິ່ນແລ້ວກະພາມາເລີຍ ໄປແລ້ວກະມາເອົາຄືນ. ໂດຍ ເອົາໄປເທເລີຍ.
ເອົາໄປລູກ.
ຈັດດອກໄມ້ເດີ ເທລ້າງມາເລີຍເດີ ໃສ່ເດີ.
ແຕ່ງຂັນຫ້ານະ ໃຫ້ເພິ່ນ ເພິ່ນຖາມ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ขันหาแบบบ่มีเว้ยขันหายังคันหนึ่ง
เดี๋ยวนี้อ่ะ
ยังคันหนึ่ง
ของเจ้าได้จ้ะ
ของคนบ่มีอันนั้นของเพิ่นของเพิ่น
ของเจ้ากับคาแต่งของไอ้คุณอากาแต่ง
บ่มีอันนั้นมันบ่มีที่อันนี้อะไรซื้อแต่บ่ได้ซื้อหลาย
อะไร
เทียน
เทียนนะ เทียนเจ้าก็
ซื้อ10
ให้ไปซื้อกันมาวะ
ซื้อ10คู่ มี10คู่อะไรเนาะคันหาเนาะเมื่อไรมีคันหาหรือคันหา
เดี๋ยวจะถามอันฟังกันนะพอมอได้ซื้อกันมา มีแต่ยืนลงคน
ยังเทียนบ่
เทียน
เอาอันเอาคันหาเนาะ
อืม
นี่แหละ
เอาสองคันดิ เออ งามบ่งามอยู่นี่แหละพ่อแม่พี่น้อง
เออขี่รถขึ้นไปเทิงพุ่นสิ
อ๋อคือบ่โทรหาเรื่องรถครับ
เทิงไปถามเขาที่ลุงที่เขา มาหน่อยทำมา ลุงที่เขา
จ้าก็เรียกมึงไปคนน้อยๆก็เรียกเราอยู่ในโพธินี่คือกัน
อืมอืม
มีจานใหญ่เนาะ จานใหญ่ใส่อันเดียว
บ่ได้เฮาประมาณนี้แล้วก็เจ้าของนั่นนี่ มาโมเดี๋ยวจะติดให้โม สละแต่งมันมีแต่ว่าดอกเนาะดอกมันสั้นๆเนาะ นี่ใช่อะไรจะทำ ฮะ จะทำเอา อะไร บอกให้เขาทำมาแบบตั้งพุทธ
ต้นกล้วยแต่ว่าเอาหมาหาเนาะ
ปิด โม โอ้ยพี่น้องเดี๋ยวสมองสิถึงสลาหายหัวเลยมาเปิดนี่อยู่ มันเหม็นเนี่ยบ่ได้โม
น่ะเบิ้ล
น่ะน่ะ
เอาลูกไปอะไรไปไป แฮมแฮมแฮมเด้อผู้
โอ้ยเราเอาถุงถุงเลย
กันนั่นแหละเกรงใจกล้องคนนี้เลย ใหญ่เขาหนึ่งคนร้าย ฮะ ชะโมอยู่ใช้กระดังเลยเนาะปังปังปังเลยปะโม
เดี๋ยว
อันนี้เอาไปลูกไปนอกไปอยู่คุณเด้อตุบเด้อ
ยังเลยเอาไปนะ
มันชิรุแล้วดอกไม้ลูกจะบอกเป็นยังหรอก
เอาไป เรื่องส่งเป็น ส่ง ส่งบ่ได้แอวบ่เลย
ท่านี้เนาะ ພໍ່ບໍ່ມີກັນພາ.
ມັນບໍ່ມີອັນ ບໍ່ມີໄມ້ ບໍ່ມີໄມ້ສັກໃສ່ສັກ.
ເອີນະ ບໍ່ໄດ້ເລົ່າ. ໄດ້ເງິນໜ້ອຍດຽວ ຢ້ານບໍ່ທັນອັນນີ້ເດ້ ມາປ່ຽນເດ້ ເພາະຕອນນັ້ນມັນນ້ອຍ.
ຊື້ຕົວໃຫຍ່ລູກ ໃຫຍ່.
ຢູ່ໃສ? ບ້ານທ່ານມີແຕ່ສ່ຳນີ້ແຫຼະ.
ກໍບ້ານທາດນັ້ນແຫຼະ.
ເດ້ ເຂົາກໍມີແຕ່ສ່ຳນີ້ແຫຼະ ເຮົາໄດ້ມາ.
ໄຂ່ເອົາຕົ້ມແລ້ວ ແບ່ງມັນຄວັນກ່ອນ ຈົນອັນສອງກະຊາມເຕັມ.
ຂອງເຈົ້າຮະ?
ຂ້ອຍເອງ ຄົນໄປ ມັນຈະໃຫ້ເພິ່ນນີ້ເນາະ. ເດ້
ເຂົາໄປຍັງຫັ້ນນະລູກ?
ອັນນັ້ນນະ ອັນຍັງກໍ ໂອ້ ເສື້ອເປັນຕົວ ບໍ່ ອັນຍັງບໍ່ໄດ້ລືມ ເອີ ເງິນມີກໍໄປໜ້ອຍແລ້ວ ເອົາໄປສ້າງນະ.
ໂດຍເນາະ ກະມັນແບບດອກໄມ້ມັນກໍມີແຕ່ສີດຽວເນາະ ມັນກໍເລີຍອັນນີ້ມັນຊ້ຳເນາະແມ່ປ້າ. ມັນບໍ່ມີດອກໄມ້ເລີຍ.
ມີດອກໄມ້.
ແມ່ນ ແລ້ວກໍເອົາອັນນັ້ນມາ ໄມ້ມາສຽບໆເນາະ ສຽບໃສ່ຝາໃຫ້ມັນງາມເດ້. ໂດຍເນາະ ມື້ນີ້ສາວຫຼ້າກໍມາກ່ອນໝູ່ເລີຍ ແລ້ວກໍແມ່ປ້າຕາມມາກ່ອນໝູ່ ກໍຄືໄດ້ເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືຫ້ອງທຳພິທີແຫຼະພໍ່ແມ່. ເອົ້າ ຍາຍ ເອົາຈອກມາໃສ່ນີ້ໄໝ ໃສ່ເຂົ້າເປືອກຫະ ກ້ອນຫີນ.
ຈອກບໍ່ໄດ້ມີແຕ່ຈອກໃສ ໄດ້ມີແຕ່ຈອກທຳມະດາ.
ຈອກທຳມະດາກັນນະ. ໂດຍເນາະ ກະທາງສາວຫຼ້າຊິໄດ້ຈົບຄລິບແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຈັດແຈງແລ້ວແຫຼະ ມີແຕ່ວ່າຖ້າໃຫ້ທາງທີມງານບ່າວແສນມາ. ສະບາຍດີເດີຍາຍ.
ສະບາຍດີ.
ທາງນັ້ນບໍ່ມີໃຜມາເນາະ.
ແມ່ເຖົ້າ ປ້າ
ແມ່ເຖົ້າ ຈະແມ່ເຖົ້າຈະຟ້າ.
อ่ะใส่ ทงบ่มีเนาะ
เออจะเราไปสิข้ามมันถิ่แถวมันบอกป้าก็ได้หรอ ป้าก็ซอย
ถ้ามีดอกไม้งามๆเนาะเอาหลายๆสีมาใส่พ่อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ โดย มีสลากมาซอย ทางขึ้นเทนเยลซาเนาะ เยลซาเพิ่นก็ขอให้ ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็ง ขึ้นให้ใหม่ใส่ย่ามอย่างงามแล้วก็ขอให้เงินคำไหลมาเทมามีแต่คนสะอุ้มสะสู้เนาะโดยสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี